สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ 14 นะครับ ถึง การปักที่ 3 ก็อยู่ 2.5 มา 2 วีค วันนี้เราก็จะมา 60 คลิกนะครับ ของ ขนาดนี้นะ ซึ่ง ด้ามก่อนเคย ใช้มาเนี่ย ขึ้น 5 มิลตอนที่วีคที่ 3 กระโดดไปเลย 2 วีคนะครับ ใช้ 2 สัปดาห์แล้วก็ ขึ้นไปที่ 5 เลย เพราะว่ารู้สึกว่า มันตันอยู่ที่ 83 อยู่มา 7 วันแล้วนะครับ เอวตอนแรกประมาณ 40 นิ้ว ตอนนี้
ยืนดิ
36 36 น่าจะลดประมาณ 2 นิ้ว ประมาณ 39 38 39 ตอนนี้เรา 36 เนี่ยมันมีเข็มอยู่ในนี้ เวลาเราไม่ตรง เข้าใจปะ มันเสียบไอแดงอ่ะ เสียบในแดงอ่ะ เอียง แล้วหัก
ไม่ตรงได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงเวลาเสียบนี่ไง
ใส่แนวนอนดิเธอใส่แนวนอน
ใช่ก็หมายถึงไง หมายถึงว่า
ใส่แนวนอนยังไงก็ตรง
ใส่ตรงๆ
เสียบเข้าไปอ่ะยังไงก็ตรงถ้าไม่ใส่แนวนอนอ่ะ ยังไงก็ตรงอันเนี้ย มันเป็นคลิกล็อก
ไม่หมายถึงเข็ม
นั่นแหละยังไงก็ตรง
กรอบมันใช่ บางทีมันแบบ เอียงอะไรเนี่ย
ไม่ถ้าเอียงอ่ะไม่ตรงแต่อย่างเงี้ยยังไงก็ตรง หักแล้วทำไง
เขาก็เอาใหม่ดิ 2 คลิก 1 2 วันนี้เดย์ 14 ใช้ ขนาด 5 วันที่ 29 สิงหา 5 โมงเย็น ดูน้ำหนัก 83.85 83.85 สัปดาห์ที่ 3 ขยับโดส